สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับยูซี่ท้าแหลกจ้าพี่ๆก็วันนี้เราอยู่กับเกมดัมมี่นะคะค่าย MTPoker นะจ๊ะพี่ๆก็วันนี้พกทุนมา สองร้อยสี่สิบแปด นะคะขั้นต่ำเกมนี้นะคะมีทั้งหมด หก ห้องเกมนะคะขั้นต่ำเล่นอยู่ที่ หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย นะคะเงื่อนไขในการเข้าห้องนะคะก็ต้องเอาพกทุนมาให้พอนะคะถึงจะสามารถเข้าห้องนั้นๆได้นะจ๊ะทุกคนอ่ะมาเดี๋ยววันนี้ขอเข้าไปที่ห้องขั้นต่ำสิบ บาทแล้วกันนะคะเงื่อนไขก็มี สองร้อย นะจ๊ะถึงจะสามารถเข้าเล่นได้นะพี่ๆอ่ะมาเข้าเกมมานะคะเราระบบจับคู่เกมให้สักครู่นะคะอ่ะเริ่มเกมมาแล้วทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องดัมมี่ค่าย MTPoker ไว้ให้ด้วยนะพี่ๆก็ค่ะมาเรียงไพ่ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะพี่ๆนะก็เรียงแล้วเราจะได้รู้ว่าตัวไหนทิ้งได้ทิ้งไม่ได้นะพี่ๆนะอ่ะมาจ้ะโอ้โหทุกคนตาแรกเราก็เกิดเลยนะคะพี่ๆเก้าสิบแจ็คนะคะเกิดไว้ก่อนดีกว่ามืดนะคะทุกคนอ่ะขอไปสิบแล้วกันนะคะสิบดอกจิกทิ้งไปเลยนะคะพี่ๆทิ้งไปที่เรียบร้อยนะคะเราก็รอเพื่อนคนอื่นเล่นนะคะตามรอบวนไปเลยนะคะพี่ๆไปขอจั่วเฮ้ยจั่วมาแบบนี้อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเต็มเลยอะทุกคนเราเราไม่รู้จะทิ้งอะไรนะคะขอทิ้งสองไปแล้วกันนะคะพี่ฉีกไปเลยวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเอ้ามีคนน็อกซะแล้วทุกคนเรียบร้อยเลยโรงเรียนเจ๊กจีนเยนโดโอ้โหมีคนน็อกพิเศษนะคะกับน็อกพิเศษคูณสองก็คือน็อกมืดนั่นเองนะคะก็จะได้คูณสองโอ้โหทุกคนเราไม่ได้นะคะเราไม่ได้น็อกนะคะแต่เราเกิดไงเรามีแต้มก็บวกมาสี่สิบเจ็ดนะคะรอบนี้อ่ะถือว่าโอเคจัดต่ออีกสักรอบละกันทุกคนอ่ะไพ่สวยอยู่มี straight หนึ่ง straight นะพี่ๆนะนอกนั้นก็ไม่มีแล้วทุกคนนะคะก็มีคู่แค่แบบ straight จริงๆนะพี่ๆนะอ่ะมารอบนี้ก็จั่วนะคะไม่มีตัวเกิดเอ้ยจั่วอะไรมาแบบนี้อ่ะหัวจะปวดเลยอ่ะก็ทิ้งไปทุกคนตอนนี้นะคะพี่ฟ้าเกิดแบบเต็มคาราเบลเลยทุกคนอ่ะขอจั่วนะคะโอ้โหเยดโดตั้งนานก็ไม่มานะอ่ะขอไปแปดละกันขอไปแปดนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็คือไพ่เราโอ้โหจะไม่ได้เกิดหรือเปล่าเพราะว่าพี่ฟ้านะคะเหลือไพ่ใบเดียวค่ะดัมมี่เท่านั้นอ่ะทุกคนจั่วคิงขึ้นมานะคะก็ไม่ทิ้งนะคะเราจะเก็บไว้เดี๋ยวเราจะทิ้งสองไปแล้วกันอ่ะจั่วจะถึงรอบแล้วทุกคนถึงรอบแล้วนะคะจั่วมาโอ้โหได้หกเยดโดหัวสิปวดอ่ะขอทิ้งไปเลยแล้วกันนะพี่ๆนะดูดีๆนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้นะคะเขาเล่นไวกันไงทุกคนก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเอ่อทิ้งดัมมี่หรือว่าทิ้งเต็มปี้หัวปี้อะไรไหมนะทุกคนก็ต้องดูดีๆนะคะก็ขอไปเกิดแล้วกันนะคะเกิดไหมทุกคน เกิดไหมไม่เกิดอะไพ่ยาวมาก ถ้าเกิดมาก็อ่ะไม่ได้เข้าอะไรนะทุกคนก็จั่วดีกว่า เอาสวยจั่วดัมมี่นะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งอะไรไปดีเอ่ย ขอไปเคแล้วกันอ่ะทิ้งเคไปทุกคน ทิ้งคิงไปนะคะ เข้าอ่าดอกจิกนะทุกคน เพราะว่าคิงอยู่กับเราหนึ่งตัว ถ้ามีคนเกิดเราก็มีดัมมี่นะคะ เราสามารถเล่นแบบตีทางก็ได้นะทุกคน ตีไปก่อนอะเออนะคะ อุ้ยโดนเกิดนะจ๊ะ โดนเกิดสองสเปโตนะคะ คนนั้นที่ทิ้งมาก็ติดลบไปนะพี่ๆอ่ะไม่เป็นไร ก็ตอนนี้เราเกิดได้แล้วนะพี่ เฮ้ยหรือว่าเราน็อกแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเกิดกันก่อนแล้วกันนะพี่ๆเหมือนจะได้น็อกนะ รอบนี้ เออยังไม่น็อกทุกคน เอ้าจั่วมาแบบนี้จะทิ้งยังไง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจั่วเข้าเอ้ยเหมือนจะน็อก ฝากดัมมี่ฝากดัมมี่ ฝากอีก ฝากอีกทุกคนเรียบร้อยน็อกจ้าโอ้โหตอนแรก คิดว่าตัวเองจะไม่ได้น็อกซะแล้วนะทุกคนนะเออก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ไปกันต่อได้น็อกมืดพิเศษคูณสองแต่พี่ๆก็อายุอันดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นว่าจะบวกมาเท่าไหร่นะคะทุกคน นี่นะคะก็คือคะแนนพิเศษแต้มพิเศษนะคะก็สามารถดูได้นะคะทุกคนคนที่น็อกก็จะมีไพ่พิเศษอยู่แล้วนะพี่ๆแล้วแต่ว่าจะมืดหรือไม่มืดนะจ๊ะเอ้ยทุกคนอยู่อันดับหนึ่ง บวกมาอีกห้าสิบเจ็ดเป็นไงทุกคนสองตาติดเน้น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 ๆ อ่ะจัดต่อเลยละกัน มารอบนี้เออไพ่ก็ ขี้เหร่อยู่นะทุกคนคู่ไม่มีเลยนะทุกคนนะก็หัวจะปวดเลย คู่ คู่หมดแล้วทุกคนอ่ะจั่วจ้ะอ่ะจั่วมาเข้าทีละติดทีละหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ได้นะพี่ๆอ่ะขอไปแปดแล้วกัน ไปข้าวหลามตัดนะคะทิ้งไปเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเล่นเกมดัมมี่นะคะทักไปได้เลยที่ แอท วาย ยู ไอ แปดแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะหรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะก็ช่องทางนี้ง่ายๆเลยนะคะก็ อ่าสามารถ ทักได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์เลยนะพี่ๆก็ <laughs> นึกคำอยู่นะทุกคนก็เออสตันไปพักหนึ่งนะทุกคนเล่นแบบเออๆนะคะวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามีแบบ เออที่แบบว่าไม่เหมาะไม่ควรนะทุกคนก็อาจจะมีพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะคะวันนี้อ่ะจั่วเลยละกันโอ้โหพี่ส้มนะคะเกิดเก้าสิบแจ็คแล้วก็มีตองหกด้วยอ่ะจั่วเข้ามาเอ็ดทิ้งเลย จั่วทิ้งไปเลยนะคะทุกคนจั่วเอ็ดมาเข้าคู่แหม่มก่อนนะคะก็เอาไว้เกิดเผื่อได้เกิดเนี่ยทุกคนตอนนี้ไพ่เรานะคะไม่มีตัวเกิดเลยมืดด้วยนะพี่ แต่ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะมีคนน็อกก่อนหรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่น็อกเร็วน็อกไวนะพี่นะก็เล่นอย่างระวังแล้วกันอ่ะทุกคนมาจ้ะเรียบร้อยเกิดจ้ะ เกิดเรียบร้อยแนะนำลงเลยลงได้เลยแนะนำเกิดก็คือลงไพ่นะคะพี่ทิ้งเคไปอีกหนึ่งรอบจ้ะพี่จ๋า ตอนนี้ไพ่เราไม่รู้จะเล่นยังไงเลยนะทุกคนก็ไม่ได้ลองโง่นะรอบนี้ เออมันจะโง่ได้ยังไงอะ เอา มีคนน็อกตัดหน้าเฉยเลยโอ้โหเสียดายมาก ยิดโดทุกคนเราติดลบนะ รอบนี้อยู่อันดับไหนเลยอ่ะโอ้โห อยู่อันดับสามเสียไปยี่สิบอ่ะไม่เป็นไรโอเคอยู่นะคะก็ถือว่าโอเคได้กำไรอยู่นะพี่ๆนะก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าเนาะนะคะก็วันนี้ก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะคะเล่นสามรอบนะคะมีได้มีเสียเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะพี่ๆบ๊ายบายจ้า